สวัสดีตอนเช้ากันค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูมาลีการ์เด้นนะคะ วันนี้พามาดูกุหลาบเหลือง ที่เราเรียกว่ากุหลาบยายทาค่ะ หรือว่าซันตาเฟ่เนาะ ตัวนี้ก็ไม่ confirm นะคะว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าก็ search ดูใน Google เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ กุหลาบต้นนี้เป็นกุหลาบที่เรารักมากเลยนะคะ ที่รักเพราะอะไรก็คือเป็นกุหลาบมีกิ่งเดียวค่ะ เอามาปักชำแล้วเขาติด มันก็เลยทำให้เราแบบดีใจ ดอกเขาค่อนข้างใหญ่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ติดตูมเยอะเลย เนี่ยค่ะ สีเหลืองออกส้มนะคะ แล้วก็หอมเป็นกลิ่นน้ำผึ้งค่ะ สวยมากเลย บูลิเวอร์ค่ะ ติดช่อเยอะอยู่นะคะรอบนี้ บูลิเวอร์ มูนสโตนลูกรักค่ะ ก็โดนลุมแล้วค่ะ ฟ้าประทานพรหรือว่าต้อยติ่งนะคะ พวงครามก็โรยแล้วค่ะเพื่อนๆ นกปลาครับ ควีนสิริกิติ์ค่ะ ได้ชมดอกอยู่นะคะ ข้ามมาฝั่งนี้บ้างค่ะ น้องมองเคอ รอบนี้ดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กจิ๋วหลิวเลย แต่เขาน่ารักนะคะ นี่ค่ะ ติดตูมเต็มเลยนะ มองเคอค่ะ สาวน้อยจากญี่ปุ่นนะคะ กุหลาบไร้หนาม น้องมองเคอ สีชมพูนม สีชมพูนมหวานเลยค่ะเพื่อนๆ สีหวานมากเลยนะ รอบนี้เป็นสีชมพูแล้วนะคะ จากรอบก่อนแบบอากาศเย็นเข้าไปเป็นสีขาวซีดๆค่ะ น้องชมพูแล้ว เขาเป็นกุหลาบแบบน่าปลูกนะคะ เป็นกุหลาบไม่มีหนาม แล้วก็ดูแลง่ายค่ะ ใบสวย รอบดอกไวค่ะ โอ้วาเลนไทน์รอบนี้สะพรั่งเลยนะคะ ชิวโอ้ยขออภัยเพื่อนๆค่ะ อากาศเปลี่ยนนะคะ น้องมองเคอ คินดาบูก็ใกล้บานแล้วนะคะ เบียงเวนู น้อง ROE แล้วค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ให้เวลาน้องค่ะ สงสัยน้องยังเด็กอยู่ค่ะ อันนี้น้องหนูหน้าลาย เห็นเพื่อนๆทักมาบอกว่าเขาชื่ออเมริกันเมจิกค่ะ ชาดาวินค่ะ ซากุระทาคุมิก็โรยไปแล้วนะคะ น้องแคร์มาแตงลูกรักค่ะ ตูมแล้วเป็นช่อแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเลยเช่นบูค่ะ ฟูนะคะ กลีบฟู รอบนี้ออกสีม่วงๆนะคะ เลยเช่นบู บิชอปเนี่ยคาดว่าเราต้องได้พักต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกระถาง เพราะว่ารากเขาทะลุกระถางไปแล้วค่ะ อายุเขาเยอะแล้วนะคะ ได้1ปีละ บิชอป อุ๊ย ดูวาเลนไทน์ สะพรั่งเลยค่ะ อเล็กซานดีน โอ้โห บานนานบานทน ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ Traditional 2004 เขาเป็นกุหลาบแดงที่แบบแดงลงตัวมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเลดบาคาร่าเนาะ บางทีก็จะแดงออกดำ แต่ Traditional Home เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแดงแบบแดงสดเลยนะคะ แดงแบบสีแบบ ลงตัวมาก กลีบเขาก็ฟูๆนะคะเพื่อนๆ บานทีแบบเนี่ย3 สัปดาห์แล้วนะคะ น้องไม่มีทีท่าว่าจะโรยเลยค่ะ มามุมโซนกุหลาบแบบ โซนรกร้าง ของเรา อวดนิดนึงค่ะ พื้นที่ด้านหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เราก็พยายามปรับปรุงค่ะ เนี่ยค่ะ เขาติดตา2สายพันธุ์นะคะ เราก็ไม่ทราบเพิ่งเห็นค่ะ สีเหลือง เหมือนเหลืองเฉลิมพระเกียรติค่ะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนทราบสายพันธุ์ก็ inbox บอกเราหน่อยแล้วกันนะคะ ช่อนี้น่าจะเป็นแม็กสไปซ์ค่ะเพื่อนๆ ม่วงเหลืองชมพูเหลืองก็แบบ สีตัดกันดีนะคะ พามาดูออกุสตาหลุยค่ะ ออกุสตาหลุยน้องบานทนนะคะ เป็นช่อเลยสีส้มค่ะ มีติดตูมาแล้ว เป็นกุหลาบที่ค่อนข้างดกนะคะ ออกดอกสะพรั่งเลยค่ะ มาโซระก็บานทนนะคะ มาปิดคลิปที่ออกุสตาหลุยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ